สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประตูน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปเดินบนห้างแพลตตินั่มแฟชั่นมอลล์เนี่ยนะคะ ก็บนห้างแพลตตินั่มนี่ก็จะมีเสื้อผ้ามากมายนะคะ ขายปลีกขายส่งนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ตามมาเลยค่ะ ก่อนเข้าไปก็เหมือนเดิมนะคะ วัดอุณหภูมิกันนิดนึง นี่นะคะ ห้างแพลตตินั่มนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ มีเสื้อผ้ากระเป๋านะคะ ก็จะมีทั้งราคาปลีกและส่งนะคะ ชุดชั้นในนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเดินกันตั้งแต่ชั้นหนึ่งก่อนนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ประมาณว่าเป็นแนวทางนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาเดินห้างนี้ก็จะได้เห็นเป็นแนวทางกันว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้นะคะ โซนนี้เป็นอย่างนี้ เท่าที่เห็นนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าสุภาพสตรีนะคะ จะเยอะนะคะ ชุดชั้นในนะคะ รองเท้า ราคาถูกทีเดียวนะคะ รองเท้า นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าราคาส่งก็น่าจะเป็น3ตัวขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ ร้านว่างๆก็ยังมีอีกเยอะเลยนะ เสื้อตัวละ100นะคะ เป็นยีนก็มีนะคะ กางเกงขาสั้น เสื้อแจ็คเก็ตก็มีนะ เช่นเคยนะคะ ก็จะพยายามไม่ตัดคลิปออกนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศจริงๆนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่นะคะ ร้านว่างๆก็ยังมีอยู่ยังไม่เปิดนะคะ
ในปฏิทิน
เสื้อผ้าเยอะนะคะ เพราะว่าพื้นที่เขากว้างมากแล้วก็มีหลายชั้นก็จะเต็มไปด้วยเสื้อผ้าเนี่ยนะคะ เครื่องสำอางต่างๆนานาก็มีนะคะ กระโปรงนี่หลายสีสันสวยงามทีเดียว
ก็
ทางด้านอุปกรณ์มือถือต่างๆนะคะ เคสนะคะก็มีนะ เครื่องประดับนะคะสร้อยต่างหูอะไรต่างๆนานานะคะ เยอะแยะเลย รองเท้า รองเท้าบูทด้วยนะคะ กางเกงยีนนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นกระเป๋า คนขายไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ รองเท้านะคะ รองเท้าผู้หญิงเยอะแยะเลยนะคะ เสื้อตัวละ200นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศชั้นหนึ่งนะคะ ห้างแพลตตินั่มแฟชั่นมอลล์นะคะ ก็จะประมาณนี้ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเปิดห้างกันได้ไม่นานนะ นี่นะคะ ร้านว่างๆก็ยังเยอะเลย ก็ความจริงห้างนี้ก็มีหลายชั้นมากเลยนะคะ มีชั้นข้างล่างอีกนะ ชั้นใต้ดิน แล้วก็มีชั้นข้างบนขึ้นไป แต่ว่าของอาจจะยังมาไม่เยอะนะคะ ร้านค้าอาจจะยังเปิดไม่ครบ ก็เดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆเดินชั้น1กับชั้น2ไปก่อนนะคะ ร้านนี้กางเกงยีนนะคะ ชุดคุณผู้หญิงนะคะ ลวดลายสวยงามทีเดียว ชุดชั้นในค่ะ ตัวละ50 บาทนะคะ ไม่แพงเลย นี่ร้านค้าก็ยังว่างอีกนะคะ สำหรับใครที่เอารถมานะ ทางห้างก็มีบริการที่จอดรถด้วยนะคะ
เขาเต้นอยู่
ด้านหลังนะ ก็จะเสียเงินเป็นชั่วโมงนะคะสะดวกสบายดีนะ
แม่ค้าเขาเต้นอยู่
ห้องน้ำก็มีบริการให้นะ ห้องน้ำสะอาดดีด้วยนะ นี่นะคะ ชุดคุณผู้หญิงนะคะ สวยงามทีเดียว นี่นะคะ สีสันสดใสเลยนะคะ มีกระเป๋าเดินทางนะคะ กระเป๋าต่างๆนานา มันมีกระเป๋าสะพายนะคะ เนคไท ร้านรองเท้านะคะ ก็เดินสุดรอบหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราวนทางด้านซ้าย นะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูชั้น2กันนะคะ ร้านนี้สวยทีเดียวนะคะ ประมาณชุดราตรีปักเลื่อมนะคะ สวยมาก เครื่องประดับนะคะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ ชั้น2นะคะ นี่เลยนะคะ ชั้น2ห้างแพลตตินั่มมอลล์นะคะ ทางด้านนี้ดีกว่า นี่เสื้อยืดนะคะ เสื้อยืด นี่นะคะ รองเท้าค่ะ อันนี้ซื้อยืดซื้อ2แถม1นะคะ ร้านแว่นตานะคะ แว่นกันแดด นี่ค่ะ ก็จะมีป้ายราคาเรียบร้อยนะคะ รองเท้า กระเป๋านะ เสื้อร้านนี้สีสันสดใสมาก หมวกนะคะ ก็บรรยากาศก็เดินสบายนะคะ แอร์เย็นๆนะ นี่ค่ะแต่น่าเสียดายนะคะ ร้านค้ายังเปิดกันไม่ครบนะ กระเป๋าต่างๆนานานะคะ นี่ค่ะชุดคุณผู้หญิงนะคะเยอะแยะมากมาย
ขึ้น
สวยงามมาก
เมื่อก่อนชั้นล่างมันจะมีเยอะ
ชุดเด็กก็มีนะคะ น่ารักทีเดียว ก็วันนี้เราอาจจะยังเดินกันได้ไม่ทั่วนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ร้านค้าก็ยังเปิดกันไม่ครบด้วยนะ นี่นะคะ กระเป๋านะคะ เท่าที่เห็นนี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะ แต่ของผู้ชายก็มีอยู่บ้างนะ นี่นะคะ เสื้อผ้าผู้หญิงเยอะมากเลย
แล้วเขาเข้ามาซื้อเครื่องอ้างไปขายกัน
สีแดงสวยมากเลยนะคะ
อืม
200 บาท กางเกงยีนนะคะ 290 บรรยากาศก็ผู้คนก็ยังไม่หนาแน่นมากนะคะ ยังสบายๆ เดินสบายๆกันอยู่นะ
มันขึ้นอีกไหมอะ
ตัวละ100นะคะ ร้านนู้น อันนี้ก็200
200
เข็มขัดเส้นละ50 บาทนะ ชุดเด็กนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะเดินแค่ชั้น 1 กับชั้น 2 นะ เดี๋ยวพอดีเห็นบันไดเลื่อนลองเดินขึ้นไปดูชั้น 3 กันหน่อยดีกว่านะ
เริ่มเบาบางลงแล้วข้างบน
เผื่อจะมีอะไรให้เราได้ดูกันนะ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศชั้น 3 นะคะ เดี๋ยวเราเดินดูกันอีกนิดนึงนะคะ เสื้อยืดนะคะ ชุดเด็กนะ ชุดชั้นใน เสื้อยืดสกรีนลายนะคะ 290 บาท แล้วชั้น 3 ก็ยังพอมีสินค้าให้เราได้เดินดูกันนะคะ แต่ร้านค้าก็จะเริ่มว่างๆขึ้นเยอะเลย นี่นะคะ ร้านที่ยังไม่เปิดก็มีอีกเยอะเลยนะ บรรยากาศชั้น 3 ห้างแพลตตินั่มแฟชั่นมอลล์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ นี่นะคะ เสื้อผ้าก็มีมากมาย มีหลายชั้นให้เดินนะคะ แอร์ก็เย็นสบาย อันนี้ก็ไม่ได้มีใครจ้างให้เรามาพูดให้เรามาเดินนะคะ เรามากันเองนะ ด้วยความเต็มใจและอยากมาอยากพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะฮะ สำหรับคลิปเดินห้างแพลตตินั่มแฟชั่นมอลล์ประตูน้ำวันนี้ คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปนะ อยากไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะ ถ้าเราพาไปได้ก็จะพาไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลากันเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ